สวัสดีค่ะ ช่องกำไลชีวิตกำไรบุญ มาสวัสดีในคลิปของแม่ฮีงนะคะ แนวทางตัวเลขพร้อมความฝันประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 งวดนี้ จะเป็น ไปได้ไหมว่าเลขแม่ฮีงจะเข้าอีก เพราะว่าเลขแม่ฮีงเริ่มเข้าแล้วนะคะ เอาติดตามกันเลย ที่สำคัญนะคะ เลขที่แม่ฮีงให้ไว้ ที่ยังไม่ออกด้วยนะคะ ใครที่พอมีงบนะคะ ก็ตามนิดนึงนะคะ ซื้อทิ้งไว้นะคะลอตเตอรี่ใบ2ใบ3ใบนะคะ แล้วทีนี้เรามาฟังความฝันนะคะอ๋อก่อนจะฟังความฝันจะบอกว่าแม่ฮีงทุ่มไปแล้วนะคะลอตเตอรี่นะคะ 4-5 ใบนะคะ ลงท้ายด้วย 0330 แม่ฮีงชอบมาก ต้องจัดนะคะ แม่ฮีงบอกไม่ได้เลยน่าจะมานะคะ
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีจ้าแม่ฮีงพักผ่อนหรือเปล่าวันนี้หยุดไหมจ๊ะ
จ้าสวัสดีจ้า ไม่ได้หยุดจ้า
อ๋อไม่ได้หยุดแล้วคุยได้ไหมจ๊ะเนี่ยเรื่องหัวสั้นๆแม่ฮีง
คุยได้คุยได้
<laughs> ได้โอเคขอคุยเลยเพราะว่าวันนี้ก็วันพระสุดท้ายแล้ว
จ้า
อ๋อได้ยินฝันย้ำไหมหรือว่าฝันเดิม
เห็น ฝันเดิม
แสดงว่าต้องตัวเดิมแน่เลยแต่ว่าต้องรอเช้าวันหวยออกของแม่ฮีงอะเผื่อมีอะไรแปลกๆมาตอนเช้าวันหวยออกอะของแม่ฮีงอะ
จ้า นั่นแหละ
อ่า อ่ะเดี๋ยว
เห็นแม่ลงเฟซไหมล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่งดูเมื่อกี้จ้ะก็เลยโทรหาเนี่ยค่ะ
จ้า
0330ชัดเจนเปลี่ยน
จ้า แต่แม่ชอบ20กับ30นะถ้ามีศูนย์นะงวดนี้
20กับ30นุชก็ว่ามี
ใช่
เพราะว่านุชก็ฝันเรื่องเกี่ยวกับ00สามีนี่ตลอด3คืนเลย
แม่ฝันนะ ว่าไป แลกตังค์กับใคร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 เขาก็ไม่ให้แลกตังค์เนาะ
ไปแลกเงินแต่ไม่มีใครรับว่าเนอะ
ใช่ไปแลกตังค์แล้วไม่มีใครให้แลกทีนี้
อืม
เอาแบงค์พันไปแลกกับเขาแล้วเขาไม่ให้แลกทีนี้พอดีพี่สาวบอกว่าอ่ะอ่ะอ่ะ กูให้แลก โยนมามีแต่แบงค์20ล้วนๆเลยแต่ครบ1,000อยู่
อ๋อเอาแบงค์พันไปให้ ไปไม่มีคือไม่มีคนให้เลยมีพี่สาว
ใช่ ใช่ มีพี่สาวให้แลก
แต่โยนเป็นเงินแบงค์20มาหมดเลย
เออแบงค์20ล้วนๆเลยให้มึงอ่ะมึงนับเอานับเอากันมา
อาบอกเอาๆให้พูดประมาณอาๆให้แล้วก็โย
อ่าให้นับเอาให้ครบนะอ่า
นปึกเขาเรียกว่าโยนปึก
ใช่โยนปึก
แบงค์ 20
ใช่แล้วบ้านเลขที่เขาก็82ด้วยเนาะ
อืม มันไม่ใช่120เหรอแม่ฮีง
นั่นแหละนั่นแหละแม่ก็สงสัยอยู่
บ้านเลขที่82แล้วก็ได้111ของแม่ฮีง1,000มารวมกับ20
ก็บ้านเขาบ้านเลขที่82/1เนาะ
อ้าว821หรือว่า321นะ8เป็น3ได้นะ
นั่นแหละ
โอ
พอ้วันหลังมาก็ฝันว่าเจ้าของไปอาบน้ำอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งคุ้มใต้เลยคุ้มใต้สุดเลยอ่ะ บ้านหลังนั้นบ้านเลขที่เขา128 แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้าน20อ่ะหมู่20อ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเอ้า เอ ถ้าไม่มีผ้าถุงใส่อะไรเขาโยนกระสอบปุ๋ย มาให้นะอ้าวนี่กระสอบปุ๋ย เต็มกระสอบเลยเพิ่นว่าปุ๋ยก็8อยู่แล้วเนาะ
ปุ๋ย
กระสอบปุ๋ยก็8แล้วบ้านผู้ใหญ่หมู่20ก็20เนาะ
<chuckles> เออ
20อ่ะ
ผู้ใหญ่มันไม่พ้น20กับเออเหมือนที่แม่ฮิงบอกจริงด้วยนะ
เออผู้ใหญ่หมู่20อ่ะ
ผู้ใหญ่ อืม
ไม่พ้น20อยู่แล้วเนี่ย20 30เนี่ย
อืม ก็นุกก็ฝันกับสามีเนี่ยแหละอายุก็เหมือนกันน่ะสิพศ2520นุกเกิด24/03
นั่นแหละแต่แม่ก็จะกัน52ไว้อายุแม่ครบ52ก็ดีนะฝันคือว่าฝันดีเขาโยนตังมาให้เป็นปึกเลยเนาะ
252
ที่แล้วก็ฝันว่าเก็บตังในที่นอนของแม่ได้ว่าโอ้ต้องเป็นเงินของแม่ล่วงให้ ทำล่วงแน่นอนเลยเก็บเอาเก็บเอาใช่เ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วเก็บเงินได้เท่าไรอะแม่ฮิง
ก็บได้เยอะแยะเลย เลยไม่ได้ให้แม่คืนเพราะว่าเจ้าของเก็บเงิน ไอ้ที่นอนของแม่เนาะ
อื
โอ้ยไม่ให้แม่หรอกกลัวแม่หลงลืมไง
ม <chuckles>
เก็บเอาเก็บเอาแล้ว
เก็บเงินที่นอนของแม่ด้วย
ใช่ก็ตอนนั้นก็ได้เลขมาก็ฝันว่าเอามาเสี่ยงก็ฝันว่าได้เก็บเงินของแม่ได้เนาะ
อืม อืม อืม
ออก 50เลย
ออก50เต็มๆ
50งวดที่แล้วแม่ก็ซื้อ50จัดไปเหมือนกันแต่พอตามมา50งวดหลังมาก็ได้นิดหน่อย
อืมนั่นน่ะสิมันมา2เลยนะเพราะแม่ฮิงให้ไว้05มาออก50ตามมา อืม
ใช่
โอเคเลยแต่ว่าแม่ยิงว่า20กับ30เนี่ยมาแน่นอนแต่ว่าก็มีบ้านเลขที่821 1แล้วก็ไอ้เงินเนี่ยไอ้แบงค์พันกับแบงค์20มันอาจจะเป็น120เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็หมู่20อีก Oh my god อืม
ไม่รู้เข้าห้องน้ำอาบน้ำในห้องน้ำเขาได้ไงไม่รู้แต่ห้องน้ำเขาไม่ได้อยู่ในบ้านนะอยู่ข้างหน้าบ้านน่ะ
อ๋อไปห้องน้ำไปอยู่หน้าบ้านในฝันน่ะ <chuckles>
ในห้องน้ำอยู่ข้างหน้าบ้านก็แสดงว่าบ้านเลขที่เขาเนาะ
อ๋อหน้าบ้านมันก็บ้านเลขที่นะอืม
ใช่ ไม่เคยไปคุกคีฝันเห็นบ้านหลังนี้เลยเนาะ
อืม มันก็แปลกตรงนี้แหละสิ
นั่นแหละ
จับ
บ้านเขาอยู่สุดซอยเลย
อืม บ้านเลขที่128ไปตรงกับบ้านเลขที่ที่พี่สาวให้เงิน821
ใช่ 82/1
แต่อย่าลืมว่า 8อาจจะเป็น3
นั่นแหละ
อืมก็อย่าลืมก็แล้วกัน1ก็อย่าลืมเป็น 7
หนึ่งอาจจะเป็น 7
อาก็อย่าลืมก็แล้วกัน <chuckles>
<laughs> จ้ะ
กลับไปกลับมานิดหนึ่งเดี๋ยวจะเสียใจถ้าไม่เล่นนะอืม
จ้ะ
โอเคเลยแต่แล้วไอ้2เป็น5ได้ไหมอายุแม่ฮิงมันก็
น่าจะได้นะเพราะว่า
อา 2 ก็เป็น5
สองกับ ใช่
นี่ไงแค่นี้แหละเอาเป็นว่าแค่นี้ผลไปมาเลขไม่เยอะ นะลงทุนหน่อยแล้วกันนะจ๊ะแม่ฮิงเนาะอืม
จ้ะ <laughs>
ก็เป็นเรื่องปกติแหละนะ อย่างที่บอกตามไว้ เพราะว่าแม่ยิงเป็นคนฝันแม่นตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มันก็อย่างที่บอกทุกคนน่ะมันก็จะมีช่วงหลุดๆแล้วก็อ่ะเข้าเข้าเข้างวดนี้จะเข้าอีกก็ได้นะอยากให้ทุกคนตาม จ้ะโอเคจ้ะแม่ยิงจัดไป
จ้าสวัสดีจ้า
เอาเป็นว่างวดนี้ถ้าเข้าบ้างอะไรบ้างนะอยากจะให้ผู้คนนะได้ติดตามแม่ยิงมากๆขึ้นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างคลิปก็ตอนนี้มีคนดูประมาณ200กว่าคนเองบางทีก็ทำไปเราก็ทำนะเพื่อแบ่งปันไงเพราะเราจริงใจไม่ได้ต้องการอะไรอะนะแม่ยิงเนาะ
จ้า จ้าจ้า
โอเคแต่ใครอยากทำบุญใครอยากจะให้เป็นรางวัลแม่ยิงก็ เดี๋ยวจะให้เบอร์แม่ยิงไว้ด้วยนี่นะ ขอให้มันเข้านะแม่ยิงนะสาธุสาธุขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสาธุสาธุจ้า
และก็นะคะให้เบอร์ติดต่อแม่ยิงไว้ด้วยนะคะเผื่อว่า หลายๆท่านนะคะอยากติดตามนะคะช่วงสุดท้ายหรือไม่ก็เช้าก่อนหวยออกนะคะ เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะในเช้าวันหวยออกก็ได้นะคะก็เลยให้เบอร์ติดต่อไว้นะคะแล้วก็ วันที่16มีนาคมก็เป็นวันเกิดของแม่ยิงนะคะ ยังไงซะงวดหน้านะคะวันที่16มีนาคม ใครจะโทรไปอวยพรวันเกิดนะคะแม่ยิงก็ เชิญได้เลยนะคะตามเบอร์นี้หรือจะโทรไปสอบถามแนวความฝันก็เชิญได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จ้ะและก็มาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ช่องกำไลชีวิตกำไรบุญก็ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยหนึ่งช่องนะคะฝากติดตาม ฝากแชร์นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยกัน เข้ามาตีความฝันช่วยกันมาเสนอแนะแสดงความคิดเห็นให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมมาจนจบคลิปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในงวดนี้และในงวดถัดไปนะคะไม่ว่าจะเลข บนเลขล่างเลขหน้านะคะหรือว่าเลขท้าย2ตัวของลอตเตอรี่นะคะ ก็ขอให้ได้รางวัลใดรางวัลหนึ่ง ความโชคดีจงมาแก่ทุกคนสวัสดีค่ะ